สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติและผู้ติดตามที่น่ารักของเราทุกๆคน วันนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการรีวิว skin The Series กันเช่นเคยค่ะ และวันนี้ skin ที่จะรีวิวนะคะ เป็น skin ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ แต่เราจะมารีวิว skin นี้นะคะ คู่กับยูไรดิสนะคะของสาวน้อง Little Girl นั่นเอง skin นี้เนี่ยเป็น skin วันครบรอบที่สามารถซื้อได้ในแพ็กเกจนะคะ แต่ skin ที่เราจะรีวิวคู่กันในวันนี้คือบทสวดกลางดอกไม้ค่ะของแม่แอน เป็น skin ว่ายทวนน้ำนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย skin นี้นะคะของแม่เนี่ยก็จะให้ความรู้สึกที่อบอุ่นดูสงบแล้วก็ปลอดภัยนะคะ รวมๆแล้วเราชอบมากๆเลยนะ เพราะว่าดูแล้วเหมาะกับ feel แม่ดีแต่ลองเอาไปเล่นจริงๆแล้วเนี่ย hitbox ค่อนข้างสั้นค่ะ ส่วนตัวแล้วเขาชอบ hitbox ของอะไรนะมาดามรัฐมนตรีนะคะของแม่มากกว่า แต่วันนี้นะคะเราจะมาเล่นแม่กันค่ะ เพื่อเป็นการรีวิว skin คู่กับยูไรดิสค่ะ skin สอง skin นี้เนี่ยเห็นแล้วรู้สึกว่ามีความไม่ใช่แม่ลูกนะ แต่ว่ามี feel แบบอบอุ่น แล้วก็ทุกคนเคยจินตนาการกันไหมคะว่าวันไหนที่รู้สึกเหนื่อยล้า แล้วก็เหนื่อยกับวันแย่ๆมา อยากจะนั่งพักใต้ร่มไม้สบายๆสักหน่อยสอง skin นี้ให้ความรู้สึกนั้นเลยค่ะ ซึ่ง skin สามารถจับจองได้ในร้านค้าแล้วนะคะ และสามารถซื้อได้อย่างราคาถูกและรวดเร็วได้ที่นี่เลย นี่เลย Pei Lan ขอนำเหนอสำหรับใครที่ต้องการจะเติมเกม Identity V ขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund ใช้เพียงเลข UID และเซิร์ฟเวอร์เท่านั้น การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปีแล้วนะคะ และที่สำคัญจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย
จริงเหรอ
ไงล่ะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจ add ไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่
@GasTopUp
อย่าลืม add กันด้วยนะ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up นะคะทุกคน skin สวยๆมีคุณภาพแบบนี้ก็ต้องคู่กับร้านเติมเกมคุณภาพจริงไหม ถ้าทุกคนสนใจกันแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ กดเลยจะได้มาสนุกด้วยกันนะ เปิดมาแล้วนะคะกับ skin ของสาวน้อยยูไรดิสค่ะ พร้อมกับประดับด้วยนะ อันนี้เนี่ยเป็นประดับที่เขาไม่ได้เปลี่ยนเอฟเฟกต์ใดๆนะคะทุกคนอุ้ยเจอเป็น smiley face ด้วยนะคะ เจอแบบว่า item อะไรอยู่ที่ตามพื้นแล้วอุ้ยเดี๋ยวนะตัวปั่นจะมาปั่นในบ้านเดี๋ยวเขาให้ตัวปั่นมาปั่นในบ้านดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเขาจะได้เปลี่ยนเครื่องอื่นแทน ให้ตัวปั่นเขาปั่นอยู่ในที่จุกแล้วก็อะไรอย่างนี้เนี่ยก็จะได้ปั่นเร็วขึ้นนะคะ วันนี้มากับตี้3คนค่ะ ส่วนน้ำหอมเป็นคนที่เราสุ่มเจอนะคะ อ้าวหลังบ้านเครื่องล็อกซะงั้นถ้างั้น เราก็ยืนรอจนเครื่องเสร็จเลยก็แล้วกันเนาะใกล้หรือยังใกล้หรือยังใกล้คลายโซ่หรือยังอุ้ยเพื่อนคนนี้จุกแบบจุกเก่งมากเลยอะเอาจริงๆนะคะ ถามว่าทำไมเขาถึงแบบว่าไม่ยอมเปลี่ยนเครื่อง เพราะว่าเครื่องที่สถานีหรืออะไรประมาณนี้คือมันไม่มีเลยค่ะ คือมันจะต้องเดินไปตรงที่เพื่อนจุกอยู่นะคะ แล้วก็เขาก็สละเครื่องให้ตัวปั่นไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในบางสถานการณ์เรารอเครื่องหายก็จะดีกว่าเนาะ เพราะถ้าเกิดว่าเราเข้าไปช่วยเพื่อนอะไรเงี้ยกลายเป็นว่า hunter จะโซนเครื่องเราเครื่องมันจะช้ากว่าเดิมนะคะ เอาล่ะ นี่เลยเห็น emotion ไหมคะ วันนี้เนี่ยเขาใส่สัตว์เลี้ยงแล้วก็กราฟฟิตี้มาให้เข้ากับประดับของน้องด้วยนะคะ skin ของน้องก็เข้ากับนกเพลิงมากๆเลย วันนี้เขาได้สัตว์เลี้ยงมาใหม่ด้วยนะเป็นสัตว์เลี้ยงของ Bloody Mary ค่ะ Bloody Mary เนี่ยเขาชอบนะ เพราะว่า จริงๆในตี้เนี่ยก็จะชอบเอาสัตว์เลี้ยงของ main ตัวเองไปนะคะ เช่นST Rich Queen ก็จะเป็นJack the Ripper ค่ะ ส่วนเขาก็จะเป็น Bloody Mary ST Kin จะเป็นอะไรนะโจเซฟค่ะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความเอ็นดูลูกตัวเองอยู่นะ เช่น โจเซฟเนี่ยก็จะชอบแบบเดินเชิดหน้าเข้าไปหาในแบบในรัศมีของเก้าอี้ประมาณว่าเออตายแล้วน่ะสิอะไรประมาณนี้คือไม่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงคนอื่นเป็นหรือเปล่านะ ส่วนแมรี่ของเขานะคะ เวลาเขานั่งเก้าอี้น้องจะชอบเดินมาซุกขาแล้วก็จะร้องไห้ แล้วก็สัตว์เลี้ยงอื่นๆเขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ ก็รู้กันแค่นี้แหละสัตว์เลี้ยงใครมี emotion ยังไงมาแชร์กันได้เนาะเดี๋ยวเราwarp มาหาเครื่องตรงนี้ค่ะ เครื่องน่าจะขาดอีกแค่เครื่องเดียวนะคะ อีก2เครื่องกำลังปั่นไฟอยู่ น้ำหอมจุกนานมากเลยอ้าว ไม่น่าทักเลย <laughs> ไม่น่าทักเลยเอ้ยไม่นะ ตอนนี้นะคะก็ น้ำหอมโดนจับนั่งไปแล้วค่ะ มีคนเคยเมนว่าพี่คะหนูชอบพี่ตอนแบบว่าสู้ชีวิตมากเลยอะมันดูแบบว่าสู้ตายดิอ้าอย่านะอย่านะอย่าอย่าอย่าโอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่อย่าเข้ามาใกล้โอ้โหโอ้โหมันเข้ามาตรงนี้มันเข้ามาโอ้โหไปไหนดีอ้าไปไหนดีหนูลากออกจากเก้าอี้ให้แล้วนะคะใครก็ได้ไปดึงแทนหนูที เหลือเครื่องเดียวด้วยเราจะเอาเครื่องนี้หรือจะเอาเครื่องนั้นต่อดีเอาเครื่องนั้นต่อดีกว่านะคะปั่นได้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะ หรือเปล่าเขาจำไม่ได้แล้วว่าปั่นไปได้เท่าไหร่แล้วคือต้นคลิปอะกำลังแบบว่าพูดกันสบายสบายเพลินๆอยู่เลยอะโอ้โหก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ดูงี้ปั่นเครื่องเมื่อกี้ดีกว่าแต่ ไม่เป็นไรค่ะตรงนี้มันสามารถแก้เกมได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ STK มาดึงแทนนะเพราะว่าทุกคนเจ็บกันหมดเลย ไม่ต้องรักษาปั่นไฟเลยโอเค เดี๋ยวให้ ST Kin นะคะเข้าไปดึงเพื่อนเนาะส่วนน้ำหอมน่าจะเปิดกล่องอยู่ระวังนะระวังนะเดี๋ยวเขาเป็นคนปั่นไฟให้เองค่ะ จะว่าไปแล้วในฟันเฟืองอะไรแบบเนี้ยน่าจะมีการตั้งค่าไม่ให้ กราฟิกสูงเนี่ยมันมืดใช่ไหมตอนที่เจ็บอยู่ในแบบสวนสนุกแต่จริงๆเขาก็อยากจะปรับมากเลยเหมือนกันนะคือแบบมองไม่เห็นเท่าไหร่เลยมันมืดไปหมดเลยอ่ะโอเคพี่เขามาละถ้างั้นเราสิงเลยค่ะชึบชึบชึบอันนี้เนี่ยก็จะเป็น ID รองของตี้เช่นเดียวกันนะคะทุกคนในตี้ก็จะมี ID รองโดยเฉพาะเขาเนี่ยมีแบบเยอะมากส่วน ST Kin ก็จะ เอ๊ะ ฮะ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงๆแล้วนะคะก็ไม่ต้องขอโทษก็ได้นางขอโทษจริงคืออันนี้เนี่ยดูเหมือนว่า โจ๊กเกอร์เขาจะยังไม่ช่ำเท่าไหร่นะคะดูเขาจะแบบว่ายังไม่มั่นใจวิธีการ ใช้หัวจรวดสักเท่าไหร่เนาะแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยดูเหมือนว่านางจะ teleport มาโซนเครื่องของเขานะคะแล้วก็ พอเครื่องมันจุดติดพอดีก็เลยสไลด์ไปนู่นเลยเขาเคยโดนเหมือนกันนะ ระวังนะเพื่อนอ่ะโอเคโอเคโอเคแล้วอยู่ด้วยกันสองคนตรงนี้นี่มันจะรอดเหรอเนี่ยฮะเดี๋ยวเพื่อนเปิดประตูอยู่นะคะให้เขายื้อไปนะอ่ะ อุ๊ยอ้าวอ้าวใช่หัวจรวดแบบนี้ใช่หัวจรวดแบบนี้แต่มีตาแดงเหมือนกันนะคะเขาจะน่าจะยังไม่ค่อยช่ำอะไรเกี่ยวกับพวกหัวจรวดหรือเดี๋ยวทำไมรู้สึกแปลกๆเดี๋ยวก่อนพี่ชายเดี๋ยวก่อนพี่ชายเอาโดน cancel 3 รอบแล้ว อย่านะอย่านะ oh my god อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะโอ้โดน cancel รอบที่สี่แล้วสงสารเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> จริงๆเมื่อกี้เราโดนไปเลยก็ได้นะ เพราะว่ายังไงแล้วมันก็ไม่ได้โดนแผลแต่ <laughs> อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยยังจะโดนอีก โอเคโอเคอุ้ยเขาบอกว่าเก่งมากๆไม่ใช่เก่งมากๆคือเมื่อกี้เราส่งขอโทษไปขอแบบฉันพลาดไปแล้วอะแต่ก็ทุกคนก็ให้กำลังใจกันอุ้ยตีคุณภาพมากเลยอะโอเค โอ้ยตอนนี้ประตูเปิดแล้วนะคะ ประตูเปิด2บานเลยโอเค นักเขียนนิยายนะคะ standby คอยช่วยเขาอีก2คนรู้หน้าที่มาค่ะวิ่งมาล่อตีน hunter ให้ขอบคุณมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็รวมๆแล้วเนี่ยยูไรดิสนะคะเป็น skin ที่เขารู้สึกว่าเขาเล่นจนเบื่อแล้ว แต่พอเอามาเล่นจริงๆอีกทีหนึ่งน้องก็ยังสวยไม่เปลี่ยนไปเลยนะ skin นี้เนี่ยถ้าใส่ได้จริงๆเนี่ยก็คงจะรู้สึกแบบใส่สบายดีเหมือนกันค่ะไม่ต้องแต่งอะไรมาก เพราะว่าเขาเคยไปเจอคำพูดของคอสเพลเยอร์คนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าโอ้ยอย่าว่าอะไรเลยค่ะของชุดคอส Identity V เนี่ยไม่ใช่แค่ใส่ชุดราตรีมาวิ่งหนีผีนะคะ แต่แค่เดินเฉยๆยังเดินไม่ได้เลยนะคะสำหรับใจคอสเพลเยอร์เขาก็ไม่ค่อยได้คอสเพลเยอร์เท่าไหร่นานๆทีนะคะ เพราะว่าส่วนตัวก็แต่งหน้าไม่ค่อยเป็นด้วยนะ ก็ <laughs> รู้สึกฮากับคำพูดนี้เหมือนกันนะตอนนี้ตาแดงหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาขอฮิวอะไรกันสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็น่าจะออกได้แล้วเนอะตอนนี้ฟาร์มแผลนะคะ แล้วก็ฟาร์มกระดาษไปในตัวด้วยนะ โอเค ถ้าไม่ใส่ skin collab นี่ก็คือน่าจะเป็นพ่อกันแล้วนะ <laughs> เป็นพ่อลูกกันแล้วนะ โอเค นี่ร่างน้องในตุ๊กตาก็สวยนะคะเขารู้สึกชอบรายละเอียดของ skin Little Girl มากเลยนะ ทุก skin เลยเขารู้สึกว่ามันตะมุตะมิดีอะแต่ ดูเหมือนว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีการอคติกันนะเนาะว่าเนี่ย Little Girl มันคือเด็กผีจริงๆแล้วอะน้องไม่ใช่เด็กผีนะ แต่มันอยู่ที่คนเล่นค่ะ เพราะว่าเขาก็เคยเล่นและเป็นเด็กผีเหมือนกันตอนที่แบบมันยัง cancel ได้อะไรประมาณนี้เขาก็เคยเป็น อันนี้ก็อย่าว่ากันเลยนะอ่ะไปให้ถึงเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้เห็นเอฟเฟกต์ของประดับด้วยออกกันเลยดีไหมเอ้ยเดี๋ยวนะ จะว่าไปแล้วเราได้emotion มาใหม่ด้วยนี่นา <laughs> เจ็บคอจังเลย แล้ว hunter ไปไหนแล้วล่ะเนี่ย hunter เขาไม่มาแล้วเหรอรดน้ำให้พี่ชายเหนื่อยไหม <laughs> เดี๋ยวนะ เราจำได้ว่าเราได้ emotion มาใหม่ด้วยนี่นาเดี๋ยวนะ นี่ไงท่านอน แล้วก็ท่าตะโกนของน้องเนี่ยนะคะ ดูนี่น้องนอนเล่นของเล่นนะป๊าป๊า ป๊าป๊าอ่ะกระดาษมี2อันแล้วว้ายมันมาแล้ว มันมาแล้วอ้ายขอโทษค่ะหนูจะไม่ดื้อแล้ว โดน cancel ไป5-6 รอบ ST คินก็ cancel ไปอีก2รอบอีก มาค่ะมาดูที่ skin ที่2ของแม่กันบ้างนะคะ บทสวดกลางทุ่งดอกไม้ ตอนต้นคลิปเนี่ยเราได้เห็นบางส่วนของแม่ไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยเราจะเอาแอนิเมชันเต็มๆของ skin มาให้แม่ดูกันนะคะ นี่แม่นะคะก็เริ่มมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมาอะไรสักอย่างหนึ่งกับต้นไม้ของเขา แต่ว่า เขาชอบแมวของแม่ skin นี้มากเลยนะ และเข้าไปในเกมนะคะ ก็จะมี แอนิเมชันพิเศษด้วยนะสำหรับที่เป็น skin นี้โดยเฉพาะนะคะเขาไม่รู้ว่า skin ปกติเนี่ยเขาถูกปรับมาหรือยังเนาะแต่ skin นี้ของแม่นะคะ รวมๆแล้วเนี่ยแอนิเมชันดูอบอุ่นมากๆนะคะแบบไม่ได้โยนแมวน้องแมวไม่ได้กระโดดไปมาแต่เหมือนกับแม่กำลังเล่นกับแมวอยู่จริงๆค่ะแม่ก็แบบ <laughs> กับน้องก็คือสนิทกันมากเขาไม่รู้ว่าแมวของแม่เนี่ยเป็นสายพันธุ์อะไรนะคะแต่สายพันธุ์ของ skin นี้เนี่ยดูๆแล้วอ่ะค่อนข้างนุ่มฟูมากเลยดูไกลๆแล้วดูเหมือนจะเป็นแมวสามสีด้วยนะคะแล้ววันนี้เราจะมารีวิว skin ของแม่คู่กับดอกไม้ฟินิกซ์นั่นเองค่ะเป็นดอกไม้จากกิจกรรม COA นั่นเองค่ะสามารถแลกในร้านแอปเปิลทองได้เลยนะและตอนแรกอ่ะเขาว่าจะรีวิว skin นี้ของแม่คู่กับประดับทองนะคะแล้วก็ประดับอุ้มนั่นเองแต่ว่าพอเห็น skin นี้แล้วนะคะพอเอามาคู่กับดอกไม้ฟินิกซ์เนี่ยคือดอกไม้ฟินิกซ์อ่ะทำให้ skin ของแม่ดูเด่นขึ้นมาเลยถ้างั้นเราก็ไปชมในเกมกันเลยดีกว่าค่ะ มาแล้วค่ะ skin ใหม่ของแม่แอนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้จับจองนะคะสามารถจับจองในร้านค้าได้แล้วนะคะในวันนี้และถ้าเกิดว่าอยากได้ราคาถูกและรวดเร็วทันใจสามารถเติมได้ที่ Gas Top Up ได้เลยนะคะราคาไม่ถึง500 บาทด้วยซ้ำนะคะราคาอยู่ที่454 บาทเท่านั้นค่ะบอกเลยว่าราคาถูกและคุ้มมากๆว้ายเปิดมานะคะเจอ Little Girl ก่อนเลยใบ skill ไปก่อนเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะทำให้ไล่ยากนะคะยังไงก็อยู่ในที่จุกอยู่แล้วเนาะยังไงก็โอ้โหฉีกเลยทีนี้ฉีกเลยตอนต้น skill ของแม่นะคะต้นเกมเนี่ย skill ก็จะไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่นะก็จะต้องปลดล็อก skill ไปสักระยะหนึ่งก่อนเขาจะบอกว่าที่เขาเอา perk มาในวันนี้นะคะเขาเอาเป็นพังไม้ไวมาด้วยเนาะแล้วก็เป็นสลับ skill เขาจะบอกก่อนเลยนะคะว่าเขาอ่ะเอาแม่แอนไปเล่นใน 8-2 ฮันค่อนข้างบ่อยค่ะเพราะว่ากันพวกตัวแฟมแล้วก็กันเครื่องได้ง่ายนะคะสำหรับโซนไกลแต่ว่าใน 4-1 เนี่ยเขายังไม่ค่อยได้ช่ำเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีช็อตอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
โหนี่เจ้าของช่อง พระผู้เป็นเจ้าได้โปรดส่งเธอมาเล่นรีวิว skin กับฉัน อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะให้เสียงพากย์ฉันเป็นแบบไหนกันนะ
จริงๆก็อยากจะทำเสียงนุ่มๆให้กับแม่นะคะแต่ว่า skin เนี้ยของแม่ดูใจดีมากเลยและส่วนตัวเขาเป็นคนติด skinship นิดหน่อยค่ะคือไม่ใช่ว่าแบบกอดได้อะไรได้เพราะเวลาเพื่อนจะจับมือทีนี้ก็แทบถีบเพื่อนเหมือนกันนะแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่รู้สึกว่าอยากอยู่กับคนที่เป็น safe zone นะคะ get ไหมแต่อย่างเช่นคุณยายของนี้เนี่ยนะคะแล้วก็อากงของนี้เหมือนกันนะคะก็ พวกเขาจะเป็น safe zone แล้วก็นี่จะชอบแบบว่านอนตักพวกเขาเพื่อนก็จะชอบแบบว่าให้เขาลูบหัวแล้วก็หนุนตักพวกเขาใช่ค่ะแม่ skin นี้เนี่ยให้ feel เหมือนแบบอยากหนุนตักแม่ใต้ต้นไม้แล้วก็นอนหลับไปเลยมากๆเขาเป็นคนหนึ่งที่ชอบสถานการณ์ในการแบบว่า นอนหนุนตัก นอนหนุนตักแล้วก็หลับไปเลยเหมือนกันนะคะเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยการที่เราจะหนุนตักใครสักคนหนึ่งหลับไปได้เนี่ยเขาก็ต้องเป็นคนที่แบบเราเชื่อใจมากเลยนะเราเชื่อว่าทุกคนก็จะต้องแบบชอบหนุนตักแม่หรือว่าเดี๋ยวนะทำไม hitbox แม่มันสั้นขนาดนี้ดูดิเดี๋ยวนะ ถึงละคือมาดามรัฐมนตรีนะคะก็ กระโดดเอากระโดดไม่ทันเอาใครก็ได้ตรงนี้โอ้โห เห็นอยู่นะคะ เมื่อกี้ทุกคนแบบว่าพร้อมใจเปย์ skill กันสุดๆไปเลย ไม่ต้องไล่เพื่อน น้ำหอมอยู่นี่ปล่อยเขาเร่ง phase ไปนะคะ ส่วนเราจะไปเอา Little Girl กันต่อเลย Little Girl จะหนีไปไหนจ้า มาหาแม่ก่อนสิลูก มานอนหนุนตักแม่ซะดีๆนะ ได้แล้วค่ะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะที่เป็นบันทึกหลังแมตช์จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยดูเกมนี้ซะมากกว่าเนาะแต่ว่าอัดไม่ติดเลย แต่พออัดอีกเกมหนึ่งเอาติดซะงั้นน่ะ ไปไหนลูกอ้าว เออฉันงงกับกระดาษของนางจริงๆเลยแฮะ แต่ไม่เป็นไรหนูตายแล้วใช่ไหมลูก อีกคนนึงได้นับ phase ไปแล้วค่ะ นั่งลงไปเลยนะจ๊ะ ต่อไปได้ใครต่อดี เมื่อกี้เพิ่งเห็นเครื่องข้างหลังนี้เสร็จไปเองอะจะต้องมีใครอยู่แถวๆนี้สิ รอยเท้าไปทางไหนนะ เดี๋ยวนะ แอนดรูเหรอ ในเกมนี้มีแอนดรูด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ แอนดรูมันปรับมาใหม่ มันจะต้องเล่นยังไงนะ มา ขอกลับขาสักนิดนึง ไปไหนลูกขอ cancel ไม่ให้ขุดพลั่วอ๋อ cooldown ยังไม่มาเลย โอเค จริงๆแล้วนะคะ เขาพยายามเอาไม้กางเขนอะไรอย่างเงี้ยมาอ้าวเขาขุดแล้วถ้างั้นเราไปดีกว่า ไม้กางเขนนะคะ ก็เอาไว้ ยื้อเวลาของแมวแม่เนาะ แต่ว่าบางทีมันก็จะหายไปไวมากๆเลยนะคะอ้าวน้ำหอม น้ำหอมแพ้ทางแม่แอนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอ step ดิ้นตายอะไรอีกเนาะ ก็ขอดู step ของเขาหน่อยก็แล้วกัน ไหนเอออ้าวติด อ้าวใบเลยแล้วกันทันไหมเนี่ย ทันไหมทันไหมเดี๋ยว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 อุ้ยเชลเดอร์เขารีให้อ่ะเชลเดอร์เขารีให้ เดี๋ยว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 ไม่ยอมไม่ยอมอ่ะแม่ hitbox แม่มันอะไรเนี่ยได้ถ้างั้นเราวางแมวดักค่ะ รู้ว่าจะต้องลงข้างล่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครรี skill ให้แล้วนะคะอ้าวเสร็จนะสิไม่มีใครปั่นมีแค่แอนดรูที่เป็นตัวปั่นแบบนี้คิดว่าแอนดรูเพื่อนของเธอนะมาปั่นเร็วนักหรือไงอะฮะมานี่เลยเชลิเดอร์เธอนั่งไป phase หนึ่งแล้วนะจ๊ะจำไม่ได้หรอไม่ห่วงเนื้อห่วงตัวตัวเองหน่อยหรอ จะว่าไปนะคะ skin นี้ของแม่เนี่ยก็คล้ายๆกับสเกรส skin หนึ่งเหมือนกันเนาะแต่ว่าสีของแม่เนี่ยดูแบบนุ่มฟูจริงๆปกติเขาเป็นคนที่ไม่ชอบสีเขียวนะคะ แบบสีเขียวแก่หรือว่าสีเขียวขี้ม้าอะไรเงี้ยแต่ว่าชอบสีเขียวหยกหรือว่าสีเขียวมิ้นท์มากค่ะ แล้ว skin ของแม่เนี่ยแบบไม่ใช่สีที่เขาโทนที่เขาชอบเลยนะ แต่ dev มันทำออกมาแบบว่าคู่สีสีน้ำตาล สีเหลืองอะ่ะเขารู้สึกแบบอยากซบตักแม่มากๆเลยอะ่ะสำหรับใครที่อยากจะส่ง fan art นะคะเขาลืมแจ้งไป สามารถส่งได้ในแชท Discord เลยนะคะ เขาจะเอามาแปะไว้ในคลิปแน่นอนนะสำหรับใครที่ส่ง fan art เนี่ยเขาจะเก็บเอาไว้ทุกคลิปแน่นอน แล้วก็ทุกภาพนะคะ ถูกเก็บเอาไว้แน่นอนค่ะสำหรับใครที่อยากจะวาดและส่งให้ ไม่ว่าจะวาดคู่กับอาชีจะวาดคู่กับใคร หรือจะวาดเดี่ยวๆก็ตามทีพี่ชอบหมดแน่นอนนะคะ สามารถวาดส่งได้สำหรับใครที่ถามเนาะสามารถส่งได้ในช่อง Discord ได้เลย ว่าแต่ว่าเธอขุดมาแบบนี้เธอไม่คิดจะขึ้นมาช่วยเพื่อนจริงๆนะเหรอ ไม่คิดจะขึ้นมาช่วยจริงๆนะเหรอ มันมีพุ่งได้ไม่ใช่หรอ เพื่อนเขา main แอนดรูอ่ะ มันก็ต้อง มันพุ่งได้ไม่ใช่หรอ มันผลักฮันได้ไม่ใช่หรอ เขาจำไม่ได้แล้วนะ อีกคนหนึ่งไปไหน น่าจะไปเปิดกล่องละมั้งนี่นะคะ อยากให้ทุกคนดูแอนิเมชันของ skin นี้ของแม่มาก คือแม่เขาก็จะแบบว่าสวดภาวนาแล้วก็หันมาลูบแมวเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็จะมีการอะไรกับน้องแมวนิดนึงนะคะ น้องแมวก็แบบยังรักแม่อยู่เหมือนเดิม แต่ว่าแอนิเมชันอีกอันนึงเขาไม่ค่อยได้เล่นไป82อ่ะ อันเนี้ยเขาไม่มั่นใจว่าแบบมันเป็นแอนิเมชันสำหรับแม่ skin นี้โดยเฉพาะเลยหรือเปล่า ตอนนี้นะคะเห็นแล้วนะคะ hunter เห็นเธอแล้ว เขาไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เอาไหลตายไวมาเนี่ยมันอยู่ perk ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้ perk ปกติที่เขาชอบเล่นนะ ถ้าขัดใจอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ในเกมเห็นออร่านะว่าเธอกำลังฮิวอยู่ เธอคิดว่าเธอจะฮิวทันอย่างนั้นจริงๆนะหรอฮะ น้ำหอมเนี่ยค่อนข้างลุกช้านะคะ แต่ว่าก็น่าจะลุกเร็วกว่าพวกแพทริเซียหรือว่ากองหน้าหน่อยแหละ ฉันดูนะว่าเธอยังอยู่แถวนั้น เปิดแมวไปก็เจอค่ะ ดูก่อนว่าหูขึ้นไหม อ้าว หูขึ้นอยู่ในสุสานแน่นอน ถ้างั้นเปิดแมวเปิดออร่าเลยค่ะ อยู่ไหนเอ่ย อุ้ยเจอแล้ว ถ้างั้นเกาะขาไว้เลย เธอคงไม่ฮิวเร็วขนาดนั้นหรอกมั้ง เธอคงไม่ฮิวเร็วขนาดนั้นหรอกแอนดรู เรียบร้อยค่ะ เพื่อนเขา main แอนดรูนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะรู้จุดอ่อนเหมือนกัน เอาละค่ะ จับนั่งลงไป ไม่ใช่จับนั่ง พังไม้ลงไป เดี๋ยวนะ ตอนนี้ไม่มี cooldown อะไรเหลืออยู่เลยอะในเกมเขาค่อนข้างสงสัยนะคะว่า Perfumer เขาวิ่งหนีไปตรงไหน เขาวิ่งไปอีกฝั่งนึง แต่ว่าเรามาเช็คหูตรงนี้กันก่อน ถ้าไม่เจอก็น่าจะต้อง อ้าว ชนะซะงั้น ชนะเรียบร้อยค่ะแม่ เก็บสีตั้งแต่เหลือ2เครื่องเลย
เก่งมากเลยเจ้าของช่อง กลับบ้านไปพักผ่อนกันเถอะนะ
เย้ กลับบ้านไปหนุนตักแม่ดีกว่า
현시자가 크리스마스 이브.
Feliz Navidad, Feliz Navidad. I can feel the evil coming, but Felix never bad.
오늘은 특별한 날 그 누구도 훔칠 수 없어. 그림자들이 날 덮쳐.
Let me sing a Christmas song.